อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นแมตช์ชิงบัดดี้ไฟท์ประจำสัปดาห์ของร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันเสาร์ที่ยี่สิบเท่าไหร่วะยี่สิบสี่
ยี่สิบหกครับ
อ่ะยี่หกแล้วเหรอโอ้วันเวลาช่างเร็วเหลือเกินจำวันไม่ได้ว่ะอ่ะยี่หกนะวันเสาร์ที่ยี่หกมีนาคม ปีหกห้าเริ่มด้วย
สวัสดีครับ
จีโน่เอาอะไรมาแข่ง
แยงกี้ครับ
แยงกี้ตบลวดมาเลยเลยกี้เนี่ยโอ้โหเฮฮากึบแก๊บอ่าวันนี้เราเป็นคลิปเด็กกันดีกว่าไปคอมเมนต์ที่เพจพี่แล้วกันนะ
สวัสดีครับ
อ่ะเอาอะไรมาเล่นพ่อผม
ดากอนกาก้าครับ
น้องผมเอาดราก้อนกาก้ามานะครับ เราจะเล่นกันสองในสามนะครับสองในสามเท่านั้นอ๋อเดี๋ยวนะ ใส่ล็อตเวอร์ไหม
ไม่ได้ใส่ครับ
เฮ้ยอย่าคุยกันดิ ไม่ใส่นะ แล้วพ่อผมใส่ล็อตเวอร์ไหม
ใส่ ใส่
ใส่นะจะได้ใช้ป่ะ
ไม่รู้เลย
มันจะตายก่อนนะ เจอยังกี้เนี่ยยังกี้แม่งชอบสอย เกตชาวบ้าน อ่ะเดี๋ยวเราเล่นกันสองในสามนะครับ เราจะโยนลูกเต๋าใครชนะเล่นก่อนเลยมา เดี๋ยวนะครับสองนะครับ อ่ะพ่อผมหนึ่งไม่ใช่หกเต็มที่เลยพ่อผมลงก่อน เราจะเล่นกันสองในสามนะครับ
สักกี่สักกี่ใบ
ตัดสองใบครับ ตัดกี่ใบครับ
สาม
โอเค หนึ่ง สอง สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองโอเค
ยังกี้ขโมยเกตเลยยังไม่ทันเล่น ใช่ใช่
อืมเอาเลย
เชียร์ใครดีหนอ
เข้าใจครับ ดอ
บัตตี้มันต้องเป็นเกมของเด็ก อ่า วันนี้มิสเตอร์เพมน้องเพมมาแข่งด้วยนะครับ แต่ร่วงไปแล้วครับด้วยความไม่รู้ skill อะไรเลยนั่งอ่านไปเรื่อยเปื่อยร่วงไปแล้ว
เมนเฟสครับ
เชิญ
ไปพร้อมพี่ต้านะครับไปร่วงเออไปพร้อมพี่ต้าเลยร่วง
จะนี้ครับ
จอมมารก็ร่วงกันหมดเลย โอ้หกล้ม
วันนี้คอกาก้าครับ
ตายกันหมดเลยวันเนี้ย
อ่อนแอ อ่อนแอก็งี้แหละครับพวกอ่อนแอ
มึงดูอะไรต้าเฮ้ยจอมมารล่วงอ่ะจอมมารแต่ท่าเมื่อกี้ไม่ได้ล่วง พอบอกล่วงแม่งล่วงพลั่วเลยเว้ย
เอลักเฟสครับสามคิกครับ
จอมมารก็กระจอกนะครับก็กระจอกได้นะครับ
วัดขอชินจิโบครับจวน ไม่ลงครับผ่าน
ใช่ว่าจอมมารจะเก่งเสมอไปใช่ไหมแฟรงค์
ครับ
เงียบ
อะไรขยี้อะไรเป็นงี้
เคาน์เตอร์ตอนเมนเฟสครับ
อืม
เอาลาด้าไปยัง
มาเริ่ม main phase ใช่ไหม
อืม
ครับ
เดี๋ยวให้พิงไป
ได้ครับ เอาไปนี้ลงหลุมครับ ขอเลือกฮิวสี่ครับ ต่อเลย
ตาใครเนี่ย
ตาพี่ครับ
อ่าผ่านแล้วตา ตาพี่มาเฟีย เอ้ยพี่จีโน่จำผิดชื่อเว้นตัวมันใกล้เคียงกัน
ผมโดนตัดเกรดจนหลอนเลยอะ
คิดก่อนครับ
เดี๋ยวนะอะช่วงมันคิด เฮ้ยเฟียโดนแพ้จิโน่มาเหรอ
ครับโดนตัดเกรดอย่างเดียวเลยพี่ไม่ได้แปะร้อนเลย
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ขี้ขโมยว่ะยังกี้เนี่ย
อย่าลืมซื้อนะครับร่างใหม่นับเก่งมากเลยครับ
เอาเอ้ยจิโน่เติมยังจิโน่
สนับสนุน
เร็วครับ
เติมชุดไหน
สนับสนุน
XCPT ไอ XCPT ศูนย์หนึ่งศูนย์สองไง
ศูนย์หนึ่ง ครับ
สี่กล่องใช่ไหม
ครับ
ไม่
สนับสนุนของร้านการ์ตูนพี่พงษ์ลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับสั่ง
ไม่อยากจะขายของเลยเรา แต่มันเก่งจริงๆน้องบอกเลยว่าบัดดี้ไม่เติมไม่ได้นะชุดเนี้ย ไม่เติมก็พ่ายแพ้ไปเลยครับ แบบเด็ดคุง
พี่เดชเฟี้ยวมากเลย
ตกกันเพียบแล้วนี่ เจอน้องพระห่มมาแรงแซงทางโค้ง ใครๆอาจจะไม่รู้จักนะครับ เดชคุง พี่ต้าน้องเพมอะไรเงี้ยไม่รู้จักก็ไปดูคลิปเก่าๆเรา คนมีชื่อเสียงนะครับ อย่างเพมก็แชมป์บ่อย ต้าแชมป์บ่อย
ชื่อเสีย
ส่วนจอมมานก็แชมป์มั่งไม่แชมป์มั่ง ส่วนในเดชก็แพ้ 59 บาทก็จะคงจะจำกันได้ เอาเด็กเต็มมาแพ้ 59 บาท
เพนไปไหนแล้ว ไปนั่งหน้าร้านเหรอ
ผู้แพ้ที่แท้ทรู
อืมอืม
สองเกต
ขนมน่ารัก
ส่วนเตเต้ช่วงนี้ไม่ชิงเลยเว้ยล่วงตลอดเลย เตเต้ไม่ชิงแล้วนะเตเต้
ตัดเปล่า
ไม่มีตัดเวทอยู่แล้วพี่เอาทิ้ง
เอเซโดนทูตสวรรค์
โอเค
มือหนึ่งฮะ
ใช่ใช่ใช่สอง
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาที่ไม่มีตัดเวท
โอ้
มันไม่มีอยู่แล้ว
เอออย่าไปบอกเขา
เด็กดากอนไม่เคยมัน
ไม่ทันแล้ว
เผื่อมีจากเวอร์อื่น
อ๋อ
โอ้เอาจริงกันเลย
ใส่ไม่ได้ โดนปรับแพ้
ใส่เหลี่ยมมา
ให้หนึ่งเกต
ไอ้อย่าเล่นผิดนะเว้ยจิโน่อย่าโกงเด็กนะ
ครับ ดังนั้น
ไม่ยอมขอดูเทคนี้หน่อย
อ่าได้ได้เชิญ
เออเมื่อเสร็จเธอของเราทิ้งเกตเอาเลยครับต่อเลย
ช่วงที่รออยู่พระห่มนี่น้องพระห่มวันนี้มาทำอะไรสอบเข้าเป็นเหรอ
ตอบผมมาครับ
เอาผมมา เดี๋ยวก็สาขาสองพี่อยู่แถวพรมมา สาขาหนึ่งพี่อยู่หน้าเบนนะครับ สาขาสองพี่อยู่ระหว่างคงคากับพรมมาอยู่ตรงกลางเลย อยู่ฝั่งเดียวกับพรมมา
หนึ่งเกต
อีกแล้ว
ลงดรอปแล้วก็หนึ่งเลือด
เฮ้ยอย่างงี้มาเฟีย อย่างนี้เขาจะแปลงร่างยังไงวะ
ครับ โอ้โอ้ โอ้นี่แหละครับที่ผมโดนแล้วครับ นี่แหละครับ
ต้องใช้สองเกตแปลงร่างเป็นลอตเวอร์ใช่ไหม
เอาเลย
ใช่ครับ
สองคีคิดยิงสอง
เหลือสิบครับ
ตัวใหม่นี่ร้ายแรงถึงตาย
คิวสอง หนึ่งคี
เหลือเก้า
ตัวใหม่มันขอสองเกตเลยอะ
ผ่าน
อ๋อ ตัวนี้ร่างเก่า
ดอครับชาร์จดอครับเมนเพ
ร้ายแรงถึงตาย
เชิญ
มีอะไรโยนเข้าเกตไหมตาเด็กนี่มีอะไรเติมเกตไหมวะ
มีครับมี
หึ
มีนะ
พอจะมีใช่ไหม
จ่ายหนึ่งเลือดครับทำอะไรไหมครับ
หมายถึงบนมือใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นเลยเล่นเลย
ให้ตามดูมืออยู่
เอา มอนสเตอร์เผ่ามังกรเทพสองใบครับ
มีนะครับ
ใบนี้ครับที่จากหลัง
อืม อืม
อืม
อืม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 
พอครับ เทคครับเมื่อเปิดหนังทิ้งมือหนึ่งครับ
อืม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 
ขอเสิร์ชเป็นชินยากันทัวร์ดราก้อนจากกองขึ้นมือครับ
เฮ้ย
อืม
คุยกันดัง
เสิร์ชไปนี้ครับเปิดกี่ใบครับ
โอเค
หญิง
สามใบ
ไปสาขาไหน
สาม
ไปเมืองมาก ไปในเมืองนะ เคยไปป่ะตรงนั้นนะ
หนึ่งเกตครับขอครับ
อืม
เอาที่เคยไปไปไปนู้นดีกว่านะ
แอดเฟสครับ
อ่า มี อ่ามูฟอยู่ใช่ไหมเชื่อ
กาก้าเมื่อโจมตีถ้าไม่ได้แอทแทกมันจะตีออบอร์ดครับ
อืม
อะตีสามทีครับออบอร์ด
คิดก่อน
วัดวิวเขียนว่าไง
ลบสามขีด
ครับ
ตาภาพมันที่สั่งของแป๊บนึง
ถ้าเป็นถ้าคีย์เป็นศูนย์ตัวหนึ่ง
ถ้าพระตรง
โอเค
ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวบอกนะ
ครับ ขอกดเทคครับเมื่อจบการต่อสู้ครับ
อืม
ชินจิอูโวจวน
โอ้
D E V เป็นชาร์จิ้งครับ
อืม
มาจบการต่อสู้ตีครับ
สามสามครับ
DG โว
เขียนตามนี้นะ
เป็นเรื่องครับ
ก็ก็เหมือน G โวแหละ แค่เพิ่มการจั่วเข้ามา
เพราะหมดเวลาด้วยสิบโมงพี่
อืม
ตีหนึ่งเฉพาะรายการนี้รายการแรก
ชาร์จิ้งโจมตีสองทีครับ
ห้ารายการโล่เจ็ดใช่ป่ะเขียนตามนั้นเดี๋ยวพี่
ยังไงไปสิ
เอาภาพมาก่อนเดี๋ยวพี่สั่งของ
โอเค
ผ่านยัง
ก็จะตีอยู่
เอาตีอยู่เหรอ
พี่จิโน่กำลังคิดอยู่
ตีอยู่
อ้าวรอยัลท
อ่า มีของของป้องกันตัวด้วย
ี
เรียที
กาก้ากระโดดจากโซไม่ได้
หลวงพ่อหลวงพ่อ กันผีอะตัวเนี้ย
อ่า คอไทเทคอันนี้นะ
โอเค ใช้เทคคอได้ไม่เกินสาม
นำ ใช่
โอเค
อ่าสองขีด
แล้วก็ดู ดับเบิลครับ
โอ้นางนี้มี double
ตึกตึก
หนึ่งคิครับ
ด้วย
อืม
อุ้ย
คิดเลยครับเช็คอยู่
อย่าคิดก่อน
เอ้ ย
เอาเอาเข้ามาจาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรนะครับ
drop ได้ไหมต้า เราย่อทีกันจาก drop ไหม
การการหมดเลยครับอะอะไรที่อะไรที่นับเป็นการ
กันทุกอย่างที่จะเข้าสนาม
call
ไฟนอลเฟสครับ
คือว่าจะอดเลย
อืม
ผ่านเทิร์นครับ
เฮ้ย
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง โอ้ย
อื
นู้นโดนปลาไม้ตายซะแล้ว
มเออ เมื่อกี้จีโน่น่าจะกลัวไม่ตาย
เฮ้ยมีแต่เขาลืมใช้รอเลย
เออ
ไม่เฟสแล้วบอกอ้วนนะครับ
แค่เนี่ยก้อนนี้แค่ก้อนเนี่ยสีขาวเนี่ย
โอ้ มี
เป็นเฟส
เชิญเลย
เค main phase ไม่มีอะไร
อืม
มือกี่ใบ
มือมีสามสี่ห้าหก
ไม่ต้องถามมือถามเก
อื
หกครับ
รดดีกว่า มีกี่เกรด
ม
มีหก
มาคุยเรื่องเกรดกันดีกว่า
อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ยังกี้ชุดนี้นี่ขโมยเกียรติเก่งมาก ถึงจะแบบการการโจมตีจะหายไปนิดหน่อยแต่ว่าขโมยเกียรติเก่งมากแล้วชุดนี้
เอาเลย
ฟาร์ม gauge ไว้ดีๆ
อืมน่าแล้วผมกะเหลือเกียร์นะ มันยังโดนกระชากหมดเลย
เออ
ท้อ
อ๋อนี่ไงตัวกระชาก
โอ้มาแล้วใบแรก
ตัดกี่ใบดี
สามใบครับ
ได้
ใช้เวท search มอนยังกี้มา โอ้
ทำอะไรเปล่า
เชิญเลย
น้องหัวส้ม
เลือกจากดอกสองใบ
ที่โดนเพ่งเล็ง
รอยัลทีเหมือนกัน ลายกันน้อยดูไม่กี่ตัวเอง
ตัวนี้หยิบไซส์ต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ลงมากี่ตัวแล้วลงมากี่ตัวแล้วนี่โคโค
สองตัว
ให้หนึ่งเกียรติ
โอ้
มือปล่อยกู้เก็บดอกแล้วชาร์จหนึ่งเกต
ชาร์จสองจด
ชาร์จให้เขาหนึ่ง ชาร์จเราสองนะ สุดยอดเลย ได้จั่วด้วย
นี่ใบไฮไลท์
โอ้โหใบนี้
ให้ชาร์จหนึ่งท็อปสามหนึ่งใบขึ้นมือ
โอเค
ให้เขาชาร์จหนึ่ง gauge นะครับ เราเปิด top สามหยิบหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเอาเข้า gauge ไอ้แก <laughs> เราได้เขาได้หนึ่งเราได้สองเงี้ยได้มือด้วย
อืม ชิ
ขี้โกงนะครับ
เด็กต้น
มือ
เขียนหนึ่งถึงสี่
หกเหมือนเดิม
ทิ้งมือให้หนึ่งใบ
โอ้
แป๊บนึงนะครับ
ได้
อะ ทิ้งไปนี่
ได้เลยสังเกตใบนี้
ใบนี้บังคับ เขาทิ้งมือหนึ่งเราได้จั่วนะครับ ได้จั่วสองด้วยเขาทิ้งหนึ่ง
yes
ดูเราได้มากกว่าทุกอย่างเลยนะ
ของเขา ของเขาดีจริง
โอ้
อุ๊ยวืมบอร์ด
ครับ
ใบบึ้มใบบึ้ม
ทำอะไรปะ
ทำฮะ
อะเชิญ
เคาน์เตอร์ได้ใช่ไหมพี่
ได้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 เอาเลย
ได้
ไม่ไม่แต่แต่เขาต้องเลือกเป้าจ่าย gauge แล้วเลือกเป้าก่อนแต่เขาจะไทยนะ
โอเค แต่คอนะ
อืม
เลือกไปไหนพี่
อืม
ต้องทำลายก่อนไหมหรือว่าอันนี้ก่อน
หืม
ต้องใช้ต้องทำลายก่อนหรือว่าผมเทคอะไรเกิดก่อน
น้องเกิดก่อน
ก็เทคเทคอันนี้เกิดก่อน ถ้าเราเคาน์เตอร์ทีหลังเนี่ย
อ๋อโอเค
อืมเทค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 ไปนี้จะเกิดก่อน
โอเคงั้นผมกดเทคไปนี้นะ
เทคพวกตีกัน
อือฮึ
โดดจาก หลุม
G Evo จากดอก
เราจะลง
Evo มานี่ครับรถเทคครับ
โอเค
เมื่อลงสนามเป็น G Evo ครับดูสิ
นิยายเหรอ
กด top สี่นะครับ ตัวนี้คอซ่า
อ่า นำหนึ่งใบ
แต่ความจริงต้อง run แต่ความจริงต้อง
ขึ้นมือไม่ต้องโชว์
run เทคเวทให้เสร็จก่อน
แล้วก็
อืม
เรียง
อ่า
โอเคเรียงแล้วก็ทำลายใช่ไหม
ใช่สองใบ
โอเคแป๊บหนึ่งนะ ขอขออ่านใบนั้นหน่อยเวทใบนั้นฟึบ
เขียนบอกนิยาย
นี่คือเลือกเทคทำลาย monster บนสนามคู่แข่งไม่อ๋อโอเค
yes
แต่ไม่เกินสองก็คือได้ได้ตัวไง
ได้ตัวเดียว
ได้ใบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยังได้ยังได้
อืมใช่
โอเค
ถ้าทำมาได้จนหนึ่ง
อืม
เซตให้หนึ่งเกต
ครับ
สองเกต
ตี
แฮกเกตเขาใจดีจังเลย
สองเกตจน
ตัวหนึ่งเนี่ย
ปล่อยกู้เก็บดอก
เทคคนนี้ระหว่างเธอเรา
มัน
ถ้ามีการให้เกตฮิวสองจน
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ใบของดีนะครับ
สุดสโกยเดสเน่
รูปมันจังเลย
ชิ
เล่นสนุกนะครับยังกี้
อืม
ราคาไม่แพงด้วย
ขออ่านหน่อย
นี่ถูกแล้วเนี่ย
ครับ
เอาเอาสีน้ำเงินที่กดได้อยู่นี่เขียนให้ดูเอา
<laughs>
ลุกหลบไปสิวะเอาเงา
มีตัวจากโซปะอันเนี้ยใช่ปะ
ใช่ครับแต่มันกดได้แค่เธอตัวเอง
จากตัวเอง
เขาอยากโต
โอเค
เออว่ะไม่อยากกิน
มาร้อย งานทำคนละข้างคน
ดูหน่อยนะ
อืมเอาลบกันตาแรกแป๊บเดียวล่อไปสิบสามนาที
จิโร่ต้องคิด
เกมแรก จีโน่ทำไมเกรดน้องเขาเยอะจังเลยจีโน่
กำลังคิดอยู่
เซ็ตแน่
อย่างเก
อ่าเขาจีจีโน่ให้เกตเป็นคนให้เป็นคนให้เอง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะทวงคืนเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูแล้วก็น่า
เดี๋ยวเขาจะทวง
ปล่อยกู้
จะทวง
หนี้แล้ว
เก็บดอกแล้วก็ทวงได้ไง
ผ่านจีโน่
ยัง
โอ้
หนึ่งเกตหนึ่งโซหนึ่งเลือด
บราซิล เคาน์เตอร์ไม่ทันนะโดนคอคอสอันนี้
อืมทำอะไรเปล่า
เชิญเลย
ยังกี้ลูปลูปติดแล้วมันมากเลย
ทำอะไรเปล่า
โอ้
เอาเลย
โอเคไซแตก หัวส้ม ใบที่สอง
สุดยอดจริง ขึ้นมือใจไม่เกีย
โอเค
รู้จักรอยัลทีไหมเอาเลยไปนานแล้ว
เออตัว
มันเลยไปนานแล้ว
ตัวที่ห้าตัวที่หกแล้วมั้งเนี่ย
ขู่ไปงั้นแหละ สำหรับบางเล็กนี่
โอ้
เอาเกตเข้ากอง
มาแล้ว
โอ้โห
สับกองการแล้วก็ชาร์จสองเกต
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
กัดกี่ใบนะ
ผู้ผู้ใช้กรรไกร
อ่าสอง
โอเค แล้วก็ชาร์จ
รอยัลทีนี่บางเด็กนี่แพ้รอยัลทีเลยใช่ไหมต้า
ยุคนี้เยอะสำหรับผมนะผมว่า ตอนเนี้ยนะ
เยอะเลยไหม
CBT มาเนี่ย เกลก็แพ้
อ่างั้นแนะนำให้ใส่กันนะครับ
มังกรมิติก็แพ้
รอยัลทีอยู่ในอยู่ในไหน
ยังกี้ก็แพ้
UB 0 3นี่หว่า
ใช่ครับ
ชิน UB 0 3
แล้วก็มีชุดห้าสีจากภาค
อาสีมันเก่าไปแล้ว
X กลับไปแล้วใช่ไหม
เก่าไปภาค S ไอภาค X รอยัลทีอยู่ใน
โอ้ยโดนตัดเกต
S ขีด UB 0 3
โอ้ยหมดตูดเลย
นี่ก็ใช้ตีสดกันอย่างเดียวแล้วมึงเอ้ย
ของแรงกำลังจะมา
โอ้รีดไถ่เขาจนหมดตูดอะ
หมดแล้ว
ใจร้ายใจดำ
แบทเทิลมู
มูครับยืนเจ็ดพัน
ยืนน้อยจังเลย
เดี๋ยวเวสเซนรู้สึกจะบวก power
ใช่บวก power สามพัน
ไม่ต้องไปบอกเขาไม่ต้องไปบอกเขาเผื่อมันลืมบวก
เออเฮ้ย
เรื่องมัน นี่ไม่ใช่ภาพค้างนะครับ มันกำลังคิดอยู่นะครับ ขยับสังเกตว่ามือยังขยับกันอยู่นะครับ ภาพไม่ค้าง
อืม
เตรียมเคารพธงชาติไม่ใช่
อันนี้แปดพัน
โอ้
โอกาสครับ
อ๋อมันบวกยังกี้ทุกตัวใช่ไหมเวสเซตโอเค
ใช่
ปล่อยครับ
ดับเบิลสอง
เหลือห้าครับ
สองคิ
มันจะ
คิดยิงสอง
โอ้ยโอ้โหย
โอ้ยดูสอง
มีอีกไหมอีกเม็ดหนึ่งมีไหมอีกเม็ดเดียว
ผ่าน
ผ่าน
แหมขาดเม็ดเดียวเว้ย
ผ่าน
ขาดเม็ดเดียวเว้ย
แล้ว
ชาร์จดอเมนเฟสครับ
อืม
อืมหนึ่งเกต
เกรดหนึ่งก็ยังจะเอาเว้ย
จะตีแล้วครับ
ยังดีกว่าไม่มี
มาเลย
คิดอยู่นะมุกไหมพี่
ไม่มุก
โอเคสามคิดครับมาจบการต่อสู้ครับจวนหนึ่งเช็คหลุมไปมาหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
นี่ฮะเราได้อะไรครับ
อีโวเป็นตัวนี้ครับ
โอ้ว้าว
นี่ร่างสุดเทพ
ก็สู่สนามจีโวครับจะเธอดีการได้รับคอร์เปอร์แอทแทคครับ
อะไรนะต้าอธิบายดิ
จะได้อ่าเมื่อเมื่อมันเข้าสู่สนามด้วยการ G-Wo มันจะได้ quadruple คือตีได้สี่ที
ถ้าในดอกเรา
ทีที
ใช่
มีดาร์กอตที่แตกต่างกันสามใบครับนี่ครับ
หนึ่งสองสามได้อะไร
หรือ
จะได้บวกคีย์หนึ่ง
หรือมากกว่าได้บวกคีย์หนึ่งครับห้าใบหนึ่งมากกว่าครับ
อ่า
ห้ามเคาน์เตอร์
ในระหว่างการต่อสู้การ์ดนี้โดยที่ไม่ใช่ดิกแท็กครับคู่แข่งก็สามารถเคาน์เตอร์ได้
จะเคาน์เตอร์ไม่ได้ในระหว่างถ้า
ถ้าตีเดี่ยวเคาน์เตอร์ไม่ได้
คือคือถ้ามันตีเนี่ยจะเคาน์เตอร์ใส่ไม่ได้
อ่านอกจากลิงก์ถ้าถ้าลิงก์อ่าถ้าลิงก์ยังมี
ช่วงช่วงจะไม่มี chain ให้ใช้เลย
chain ให้ใช้ค่ะถ้าตีเดี่ยวเคาน์เตอร์ไม่ได้เอาเว้ยเฮ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้บวกคีย์สามคีย์ครับห้ามเคาน์เตอร์
โอ้ย โดนเต็มเต็ม
ดับเบิลครับ
ตาย
เออ
เอาบอกแล้วเหลืออีกติ่งเดียวมึงไม่จัดการเอามือไปโดน
เออ นิดเดียวเอง
โอ้โหยไอจิโน่อีกติ่งเดียวทำไม่ได้อะ
เดียว
ไม่ตั้งลงจบ
ทำไม่ได้นะเอาลงดอกอะเดี๋ยวเราจะแตกการ์ดแล้วเดี๋ยวตาต่อไปให้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งยังกี้ลงก่อน อะเดี๋ยวเรากระจายแตกการ์ดกันก่อน อ่านี่เป็นเกมที่สองนะครับทำไมเราทำไมเราต้องอ้าวทุกทีเลยวะฝากคลิปมาตัวเองก็อ้าวเมื่อวานบอกเราจะไม่อ้าวแล้วอ้าวต่ออ้าวอ้าวอีกแล้วอ่ารอเล่นรอเล่น เราจะไปเกมที่สองบัดดี้ไฟท์นะครับ เราจะย้ำกันอีกที เกมที่สองนี่ตาแรกอ่ะเรียกเป็นตาเลยเว้ยครูแก่เลย เกมแรกนี่ผ้าห่มน้องผ้าห่มชนะไปนะเอาอะไรมาแข่งผ้าห่ม
ครับ เอากาก้าดากอนนะ
เมื่อกี้เราลงก่อนใช่ป่ะ
ครับ
ของใหม่
อ้าว จีโน่อะไรมาแข่งทิ้ง
ยังกี้ครับ
ของใหม่เหมือนกัน
ทุกทั้งคู่เนี่ยใหม่ทั้งคู่เติมด้วย S ขีด CPT 0 1 and 0 2ทั้งคู่เลยนะครับอ่ามาเดี๋ยวเราจะอ่านอีกแล้ว อืมอ๋ออ๋อแล้วกันอ๋อจีโน่แพ้ไปตาง เกมที่สองนี่เราเลือกว่าจะลงก่อนหรือลงหลัง
เริ่มก่อนนะ
ลงก่อนนะ
ตัดกี่ใบครับ
ยังกี้จังลงโก
เอาสาม
ผมตัดสองใบ
เดี๋ยวถ้าถ้าเกมนี้ทางขวาคือยังกี้จีโน่ชนะ ถ้าทางนี้ชนะ ก็ตาเกมต่อไปก็จะโยนลูกเต๋ากันใหม่
ใครที่กำลังตัดสินใจเล่นว่าจะซื้อกาก้าหรือเปล่าลองดูนะครับ
โอ้
โอ้ยเก่งทั้งคู่เลยว่ะ
เอ๊ะเริ่มนะ
เพราะกาก้ามันเปลี่ยนแบบสภาพเด็กจากเก่าไปเยอะเลย
เอาเลยครับ
โอ้โหกาก้านี่สุดยอดเลยอะ
เล่นง่ายขึ้นเยอะ
เฮ้ยตา กาก้านี่ใช้ของเก่าเยอะไหมสายใหม่ที่ที่เราเล่นรวมๆกันเนี่ย
ก็ ก็ S ก็ส่วนใหญ่ใช้ของ S หมดเลยครับ
เรายังเป็นภาคภาคใหม่นี่อยู่นะหาไม่ยากนะ
ใช่ยังเป็นเป็นชินหมดเลย BT ศูนย์หนึ่งศูนย์สองอะไรประมาณนี้
อ่า เดี๋ยวเราแตก list ให้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราถ่ายใครชนะเราถ่ายเราพูดเหมือนกาก้าจะชนะเลยว่ะเฮ้ยยังยังยัง
ยังยัง
ซึ่งนำไปหนึ่งศูนย์เดี๋ยวพี่จะลงในเฟซด้วยดีกว่าเลยนี่
แต่แต่แต่ ผมเชียร์จีโน่นะ
อ่าอย่างขี้โม้ก็ไม่เชื่อมึงเลยต้า
เออจริงจริงผมเชียร์จีโน่
กูไม่เชื่อมึงหรอก
แบบผมจีจีโน่ต้องได้แชมป์
ทิ้งมือ ทิ้งใบนี้ครับ
ต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือ
จิโน่มึงแชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยนานแล้วอะ
จำไม่ได้ใช่ไหม
ปกตินี่จะเป็นรองแชมป์
ตอนตอนภาคคีออสใช่ไหม
เออ
ตอนภาคคีออสเลย
โอ้โห
สมัยที่ออส
โอ้โห
แล้วก็ล่าสุดนี่ก็จะเป็นรองนะ
เออส่วนส่วนใหญ่จะได้ที่สองผมเลยอยากให้ได้แชมป์มั่ง
อื้อหือสมัยมึงเป็นแชมป์นี่ผ้าห่มน้องผ้าห่มยังเป็นวุ้นอยู่เลยอะ
แต่ที่บีจีโร่แข่งกับพี่โจ
อืม
คิดนานนะมาคิด
อ๋อ
ผ้าห่มตอนเคออสดัง
ครับ
ๆ เล่นหรือยัง
เล่นครับ
อ๋อเล่นแล้วใช่ไหม
ผมเล่นตั้งแต่ภาคแรก
โอ้โหภาคแรกเลยเหรอ
อุ้ย
ภาคแรก
แต่แต่
แปลว่าเล่นก่อนผมอีกดิถ้างั้นนะ
แต่แต่ผมไม่ได้ผมซื้อมาชุดเดียวภาคแรก
อ๋อ
ซื้อทีดีมา
เรามาเล่นร้านพี่นี่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปีหนึ่งได้ไหม
ตอนภาค X อ่ะ
เอ็กนะ
ให้หนึ่งเกต
ครับ
สองเกต
เอาละเดี๋ยวพ่อผมไปอยู่ละสาขาสองก็ไปเป็นเป็นเจ้าสาขาสองของพี่ไป
อ่า เทคคนนี้ฮิวสองจุดหนึ่ง
อ๋อ
เด็กมหนึ่งไอเพลงมาอยู่นี่ก็ ผมมากับเป็นเจอกันไอต้าไปเรียนมหาลัย
เพม เพม
ถ่ายเลือดใหม่
โอ้เพมอยู่เบนใช่ไหม
ไอเพลงน่าจะอยู่เป็น
มารายงานตัวเหรอ หรือว่ามาสอบวันนี้
มาสอบมาสอบไม่รู้ได้เปล่า
อ๋อโอเค
น่าจะได้นะ
ได้แหละ ได้แหละ
กี่ใบโอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวก็ไปเหลืองแล้วมึง
สิบใบครับเอาสักสิบเอาเอาสิบใบอะ
โอ้
สิบ
ไอเดทไอแฟรงค์คุยกันดังนะ เสียงไอเดทเลย ใครทำเสียงดังปรับห้าบาทดีกว่าดีไหมเฮ้ยกูรวยเลยมึงเข้ากองกลางกินหมูทะสิ้นปี
ข้อสองเกียร
ไม่ได้กินมาสองปีแล้วโควิดเนี่ยสองสามปีแล้วเนี่ย
โอ้
ขอหนึ่งเกียร
ที่ผ่านมาเรากินอะไรไปนะ
โอ้
กินพิซซ่า ปีแล้วกินพิซซ่าไป
อ๋อ
แฟชั่น
เอาเลย
ตอนถ่ายรอบชิงด้วย
สองเกียรผ่านละ
ยืนกินพิซซ่า
ใช่กำลังกินอยู่เลย
รอ
แวนพรีเมียมแม่งกำลังชิงอยู่ล่อกันนุ่ม
เออ
ชาร์จดอเมนเฟสครับ
นับนุ่มนับสิบถาด
เล่นเลย
อ่า คอไปเลยครับ เทคครับ ทิ้งครับเสิร์ชชินยากันทัวร์แล้วก็จากกองขึ้นมือ
ใบนี้เก่ง
แบบนี้
ตึบ
เลือกจะ search item หรือว่าจะ search การเกทัวก็ได้
ตัดกี่ใบครับ
สอง
แล้วเสียเกตไหม
ไม่เสียเสียเสียแค่มือแค่นั้น
มีคอร์สเคิร์ดไหม อืมทิ้งมือ
อืม แต่ก็ไม่เป็นไรอะเด็กเนี้ย การทิ้งมือเฉย
หนึ่งเกตครับบัดดี้คอ
เป็นเพราะเป็นเมื่อกี้เกมเมื่อกี้เพราะว่ายังกี้ปิดเกมช้าใช่ไหม
ๆ ใช่ครับ
มันเลยมีอุปกรณ์เล่นนะน้องเขาเลยมีอุปกรณ์เล่น
ไอ้นักเฟสครับ
ของอะไรโผล่มาพอดี
คิดก่อน เชิญ
กาก้าไอพี่อีอีตาถ้าเอาตอนนี้ตีบทบอกมันจะโดนเพนใช่ไหมพี่
หืม
ถ้ากาก้าตีบทบอก
ก็ทำลายช่องกลางด้วยปะได้ทำลายช่องกลางไหมเพน
แล้วมันจะเข้า
อืมอืมมันมันก็นับ penetrate นะแค่
เข้าหกคีเลยใช่ไหมพี่
penetrate คือเราทำลายช่องกลางเขาสำเร็จแล้วก็ยิงเลือดตามสามยิงเลือดตามคีใช่
ครับ แล้วก็สามก็รวมเป็นหกเลย
อืม
โอเคอากาตีครับตีบทบอดครับ
ตีทั้งบอร์ด
ใช่ตี
ตีตี
มอนทุกตัวแล้วก็
ตีขึ้นหัวคนเล่นได้ไหม ไม่ตีนะ
ไม่ไม่
ลบสามขี
ครับ
ถ้าคีเป็นศูนย์จวนหนึ่งตัวนี้คีศูนย์
โอเค
ใบนี้เก่งอะ
เอ้ยเก่งกว่า
แล้วก็ตัวมอนเตอร์
แต่ว่าตัวแต่แต่เพื่อน
นี่ครับ
คนนี้เมื่อตาย
ก็ตาย
อ่าขออ่านหน่อยนะ
อีกหนึ่งคน
อันนี้ล่ะ
เนี่ยเห็นไหมโต๊ะเนี่ยข้างๆเล่นเงียบเงียบข้างหลังพี่เนี่ย
จริงเล่นเงียบมาก
ราติกมินิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บขอหยุดแป๊บนึง
ครับ
ขอหันไปตรงนี้แป๊บนึงนี่นี่เมื่อกี้ทำมืออะไรนะไหนทำมือใหม่ดิสองมันทำทำมันทำงี้ไว้สองสองหนึ่งหนึ่งมันคุยอะไรกันไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันนั่งเลยไงเงียบเงียบโน่นโน่นตาถอยเลยไว้ไอ้ข้างหลังเนี่ยนั่นน่ะจงเจงจงเจงจอกจริงเลยจอกจอกพวกมึงเนี่ย
อะ
โอเคครับชินจิโวครับ
อ่าเดี๋ยวอ่าต่อต่อต่อ
จัวหนึ่งครับ
ไอ้ข้างหลังพี่นี่เล่นเงียบเงียบ
เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ
เหลือสิบสองเฮ้ย
มารยาทดีเป็นเป็นเลิศ
ชาร์จิ้งครับ
ไอ้โต๊ะล่างนี่ถอยจริงเลย
ใช่ครับ เมื่อสุดาไปชาร์จสองครับถ้าเข้าจีโวเพิ่มหนึ่งเกต
โอ้
โอ้ให้
Charging Mode นะครับ
หนึ่งเลือดหนึ่งจั่วครับ
อืมทุกครั้งเวลาอัดคลิปพี่จะฮือเฮ้ยอะไรเงี้ย
ให้เกียรติด้วยเลยจัง
สองคีครับ
คือไอ้ข้างล่างมันเล่นดัง
อะเชิญ
ดับเบิลครับ
นะครับ
คิดก่อนนะ
เชิญ
ทันไหมบอล
วอนทัน
อ่าจานิเกะครับ
โอ้ ยังไปต่อได้อีกเนาะ
จีโวจากหลุม
เฮ้ยทำไมให้เกรดเขาเยอะจังวะจีโน่
เปล่า
จีโว
อืมเขาชาร์จเอง
เขาชาร์จเอง
เอาชาติเองมันทำเองเหรอ
ใช่เขาทำ
อะ
เตะครับ เมื่อสุดาไปจีโวครับ
เอง
เปิดสี่
โอเค
เอาเว้ย
ควอซ่าคอควอซ่านี่เก่งมากตัวนี้
เอาเว้ย
นำหนึ่งใบขึ้นมือครับ แล้วก็เรียงครับ เรียงไว้บนกล่อง
มีใบเครื่องมือที่เรียเรียไว้บนกอง
แล้วก็เทคเคาน์เตอร์ตัวนี้ครับ
ตามึงเชียร์ผิดข้างเปล่าตา
ระหว่างไอ้เบรเราทิ้งสุดครับถ้าเป็นมอนเตอร์ครับนำการ์ดนั้นขึ้นมือ
มึงเชียร์ ยังกี้เหรอจ้า
วันนี้รับมูครับทริปเปิลแอทแทคครับ
ตา
โอ้ว้าว ได้ triple attack
ของแรง
แล้วกี่คีย์ครับ
สามทีครับ
สามคีย์ triple attack
ตามคีโอ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เออดอตี
ไม่ใช่รอยัลทีป่ะโอ
ลดสองหน่อย
save ไปหน่อย
เค
save ไปหน่อย
ดับเบิลสามอะ
เอื้อ
โอ้
ทริปเปิลอะ
โอ้โห
เมื่อกี้พี่กดเทครถใช่ไหม
อ่า
อ่าแป๊บนึงครับเช็ค
มีอีกไหม
มีอะไรอีกหรือเปล่า
มีอะไรอีกไหม ไม่ตรงไม่ตาย
อ่าเทค
เฮือก
เทคกาก้าจากเอโซครับ
ว้าวสวัสดี
กระโดดมา
คอครับ
ครับ
แบบเท่
กระโดดลงนะ
ไอ้จีโน่
ครับยัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวจีโน่เอือดูหน้ามันเลย
แต่จริงๆจีโน่หน้าออกมากเลย
สามคีครับ สามคีครับ
หน้าออกจริง
อ้า
ตายเลย
ว
ดูออกว่าไม่มีอะไร
สองประตูต่อ
พอลงดอก
กันนะ
ศูนย์บัดดี้มันเป็นของเด็กครับ
ชาร์จสี่แล้วก็สี่
เออ
ตบมือกันหน่อยเร็วโอ้โหวันนี้คนแข่งเยอะแต่ว่าพ่อผมผ่าดงตีนแล้วนะเด็กอะไรนะอีกทีนี้
กาก้าดากอนครับ
อ่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปคลิปแล้วไปลงที่ที่นี่ด้วยที่เพจ อ่าที่เพจแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะถ่ายรูปว่าน้องเขาลงอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอพี่แตกคลิปเลยนะไอ้แตกเด็กเลยนะจีโน่เอ้ยไม่ใช่ผ้าห่มอะหลังจากหลังจากเราได้ได้แชมป์แล้วเราก็จะมาแตก list เลย นี่เลย
เพราะวันนี้กูกะว่า
นี่เลยอะ
แต่ว่าคิดเองกูหายไปไหนแล้ว
นี่เราดูกันดูแบบว่าพันแบบว่าอะไรดีนะแผนไปเรื่อยๆแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะ อันนี้ใส่หนึ่งใบนะครับ ไอ้อุ้มไม่คุยตรงนู้นแบบพวกมันอะอันนี้พี่อนุญาตให้พวกมันคุยกันได้แล้วโอ้ยดังจริง อันนี้ครับ นี่ art เดียวกันปะเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
มันทีละอาร์ตกันแต่ตัวเดียวกันครับ
ใส่ห้าใบเป็น buddy นะครับอ่าพี่ให้ดูช้าๆสี่ใบแล้วก็นี่เลยนี่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นของใหม่ใช่ไหม
ครับ
คือทีเด็ดทีเด็ดเนี่ยของใหม่ทั้งนั้นนี่อันนี้ก็อย่างไรก็ดูเอานะ น้องดูไปทันครับพอสเอา นี่คนตีกันเฮ้ยได้ใบหนึ่งเหรอเนี่ย
ครับ
มันออกตั้นละใบนะรู้ป่ะเนี่ยเฮ้ยผ้าห่มซื้อพี่ไปกี่กล่องนะสิบสองป่ะ
ผมซื้อสิบสอง
อย่างละสี่ใช่ป่ะ
ครับ
อ่าดูเอาดูเอานี่ไอ้ตัวนี้ใส่สี่เลยเหรอ
ครับ มันเป็นใบเพิ่มเกรดที่ดี
โคตรเก่งโอ้เพิ่มเกรด
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลย
ฮิวได้ด้วยครับใบนี้ฮิวได้ด้วย
โอ้โหไอ้ตาสองเห็นหยิบเพิ่มนี่ใช่ไหมหยิบเพิ่มไม่ sideboard นะไปวาง sideboard ด้วยฮะอ่าดูเอานะอ่าแล้วก็จะมีโล่อยู่สองใบเองแล้วก็มีแปลงร่างเป็นลอตเวิร์สองใบแฟกมีไม้ตายอะไรเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่าอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวกูอัดคลิปอยู่ ไอเดนอย่าด่าดิอ่านี่ตามนี้เลยนะเอาละครับเราก็ได้แชมป์ไปสัปดาห์นี้ก็คือ น้องผ้าห่มใช้เวิร์ไลท์อีกที
ครับ กาก้าดากอนครับ
กากาดากอนไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเร็วบ๊ายบาย